สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ เช้านี้เรียบร้อยเสร็จหมดทุกอย่างแล้วค่ะ แปดโมงครึ่งได้เวลากลับบ้าน ลุงฉามารับแล้วอยู่ข้างนอกค่ะ ร้องอยู่ตรงไหนนกเขา จะหักไผ่ไปปลูกที่บ้านจะขึ้นไหมเนี่ย หักได้ไหม ต้องโน้มลงเลย อือ เอาไปปลูกได้เปล่า รากก็ไม่มีเดี๋ยวคราวหน้าเอามาแบบมีรากแต่เอาเอาวันนี้ไปลองดูก่อนแล้วกัน ลุงฉามอง ทำอะไรอีกละ หาเรื่องปลูก ถ้ามันปลูกขึ้นก็ดีสิเนาะ สวัสดีตอนเช้า จะไปกินอะไรดีเนี่ย นึกไม่ออกเนาะ อ่ะ ร้านจอน อุ๊ย ทำไมวันนี้คนเยอะเนาะ
Oh shit! I got tickets for Arab Spring. Yo!
รู้สึกว่าจะมีลุงกับป้าสองคนที่ใส่หน้ากากมาค่ะ แล้ววันเนี้ยที่มีเด็กเยอะมีคนเยอะเพราะว่าเขามีงานใหญ่ค่ะที่ Coachella Festival นะคะ งานนี้คนไทยก็ชอบมาเที่ยวกันไทยนี่คนเยอะมากเลย โอเค อุ๊ย ข้างนอกอากาศดีมากเลยค่ะ อืม นั่งตรงนี้ดีกว่าเนาะ อากาศดีน่านั่งค่ะ ออกมานั่งข้างนอกรู้สึกปลอดภัยกว่าเยอะเลย <laughs> อยู่ข้างนอกสบายใจกว่าเยอะเลย
เด็กเยอะเพราะว่ามันมี Coachella Festival
อืม
ดูดนตรีกัน
อ๋อแต่คิดว่าคนไทยก็มากันเยอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ The hot tea.
Oh, it's hot tea, not coffee?
Yeah, you can leave coffee here.
Okay. Okay, let me bring the hot tea.
<laughs>
Thank you.
คนเนี้ย ยังไม่ทันไรก็จะวางทิปก่อนแบบนี้ทุกครั้ง <laughs> ใครมาเสิร์ฟตอนแรกแล้ว ต้องบอกว่าถ้าทำดีนะ ตบรางวัลไปก่อน จริงๆแล้วเอามาผิดนะ
Trade you.
Thank you dear. You can have it. <laughs>
Don't be strange.
ก็ยังไม่อยากไปหาเนาะ
Mm-hmm.
ไปแล้วมันก็มีเรื่องคุยกันมากไงอ่ะอาทิตย์นี้อาจจะไปก็ได้ คิดดูก่อน คิดดูก่อน สังสรรค์ผู้สูงอายุค่ะเขามาโชว์รถกันนะ สนุกกันใหญ่ โอ้มาถ่ายรูปรถ
<laughs>
<laughs> เราก็ไม่รู้ว่ารถเก่าขนาดนี้เนาะ เออ ไม่รู้เรื่องเลย
Like, look, what is this? Oh.
It's a lot huh? Never gonna finish that.
Uh, what I
<laughs> อันนี้ของป้าค่ะ
This is look good. Look, look,
อ๋อฮะ
look, look, look.
จะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> เยอะมาก โอ้โห ขบับไม้โตเลย
อืม
เอ็นไป
อร่อย
ส่วนของเราเนี่ย ใส่พริกก่อนเลย เรารู้ว่ามันไม่เค็มอยู่แล้วพวกนี้ โอเค พริกไทยบ้าง เช้านี้ scrambled egg แฮม แล้วก็ขนมปังมี hash brown ไหม นี่มี hash brown ด้วย มันฝรั่งทอดค่ะ ชอบมาก สีมันน่ะ
รถนี่นะใหม่ๆเลยนะ ตอนปีหกสิบแปดคันละห้าร้อยบาท
รู้ได้ไง
อ๋อเขารู้เขาเคยเข้าไปดู
ไม่ดีตรงไม่มีผักอะไรให้เราเลยเนาะ
อืม น้องสนุก
อันนี้ซุกินี่ชุบแป้งทอด อืม อืม อร่อย อืม เดี๋ยวเราทำบ้าง
ไก่ก็ได้
อืม ขบับ thank you thank you หอมจนนะขบอมน่ะ
อืมใส่อันนี้
หอมกลิ่นแขกอ่ะ
อืม
โอเคไปได้เพราะว่าเราวางทิปเรียบร้อยแล้วเนาะ อิ่มแล้วค่ะ กลับบ้านได้ โอเคค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย